สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการพับปลา จากธนบัตร และเกร็ดความรู้ ปลา คนไทยโบราณมีความเชื่อกันว่า หากแขวนปลาตะเพียนไว้ จะเป็นสิริมงคลสำหรับเด็ก และทำให้เด็กผู้นั้นเติบโตมีสุขภาพแข็งแรง มีฐานะมั่นคง อุดมสมบูรณ์ เสมือนปลาตะเพียนในฤดูข้าวตกรวง ซึ่งเป็นช่วงที่โตเต็มที่ บ้างก็มีความเชื่อว่าปลาตะเพียนเป็นสิริมงคล ทำให้เงินทองไหลมาเทมา บ้างก็ว่าหากบ้านไหนแขวนปลาตะเพียนไว้หน้าบ้าน จะทำให้บ้านนั้นมั่งมีสีสุข ทำมาค้าขึ้น นอกจากนี้ปลาตะเพียนยังมีนัยยะที่บ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียรอีกด้วย แหล่งที่ทำปลาตะเพียน ขึ้นชื่อมากที่สุดเห็นจะเป็นชุมชนมุสลิม ในท้องที่ท่าวาสุกรี บ้านหัวแหลม จังหวัดอยุธยา เพราะที่นี่เขาทำสืบทอดต่อเนื่องกันมานับร้อยปี อีกทั้ง ที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตปลาตะเพียนที่ใหญ่ที่สุดของไทยเราอีกด้วยค่ะ